ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางแฟรงกี้เดยองนั้นได้แจ้งกับ eriktenhag เป็นการส่วนตัวแล้วว่าเขาพร้อมที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนยูเพราะตอนนี้ทางบาร์เซโลนานั้นกำลังประสบปัญหาทางการเงินและบาร์เซโลนานั้นกำลังจะลดค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เดยองลงอีกด้วยนะครับตอนนี้นะครับกล่าวสั้นๆก็คือว่าตอนนี้ทางแมนยูนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองในช่วงซัมเมอร์นี้และอีกอย่างแฟรงกี้เดยองก็ได้แจ้งกับ eriktenhag เป็นการส่วนตัวแล้วว่าเขาต้องการย้ายแมนยูถ้าหากว่าบาร์เซโลนานั้นลดค่าเหนื่อยเขาเกินไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไม่มีทิศทางอย่างชัดเจนว่าทางบาร์เซโลนานั้นจะขายแฟรงกี้เดยองหรือเปล่าเพราะตอนนี้ กุนซืออย่างชาบี้นั้นก็มองว่าแฟรงกี้เดยองก็เป็นส่วนสำคัญของบาร์เซโลนาไปแล้วนั่นเองนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองได้หรือไม่ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่ตอนนี้ก็มีข่าวมากมายเลยนะว่าเขาจะซื้อกองหน้าคนนู้นซื้อกองหน้าคนนี้นะครับแต่ข่าวนี้มันแปลกไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะดูดาวรุ่งอย่าง garnacho และก็อามัดดีโลที่จะย้ายกลับมาแมนยูนะครับและคาดว่าถ้าเกิดดิวซื้อกองหน้าไม่ได้เนี่ยหรือว่าค่าตัวแพงเกินไปเขาก็จะปั้น2ดาวรุ่งคนนี้แหละครับขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่แทนแล้วก็เอาลงเล่นกองหน้าไปเลยอะไรประมาณนี้ครับและอีกอย่างนะครับทาง eriktenhag นั้นก็อาจจะขายดาวรุ่ง2คนอย่างเช่นฟากุนโดเปชีแล้วก็อังโตนี่อีเลนกานะครับถ้าเกิดว่าขายดาวรุ่ง2คนนี้จริงๆนะเขาก็จะได้เม็ดเงินมาแล้วก็จะไปซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ในใจผมคิดว่าฟากุนโดเปชีน่ะควรเก็บไว้นะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของพวกตระกูลเกลเซอร์หน้าเงินกันบ้างนะครับที่ตอนนี้ทางบริษัทเลดกรุ๊ปตัวแทนที่ทำเรื่องธุรกรรมการซื้อการขายสโมสรแมนยูแทนพวกเกลเซอร์นั้นกำลังวางแผนเชิงกลยุทธ์ครับหมายความว่าเขากำลังวางแผนที่จะโก่งราคาขึ้นอีกโดยให้เซอร์จิมนั้นเป็นหน้าม้าในการโก่งราคาของเกลเซอร์นะครับสรุปสั้นๆก็คือว่ามันมีคนมาซื้ออยู่2คนใช่ไหมครับ เกลเซอร์เนี่ยมันก็จะให้เซอร์จิมนั้นปั่นราคาประมาณว่า เซอร์จิมอะเสนอเท่านี้นะแล้วคุณอะจะเสนอเท่าไหร่อะชีค คุณจะเสนอต่ำกว่าเขาไม่ได้นะคุณต้องเสนอสูงกว่าเขาอะไรประมาณนี้ครับและข้อเสนอของเซอร์จิมนั้นก็เป็นข้อเสนอที่ให้เกลเซอร์นั้นถือหุ้นอีกด้วยมันทำให้เกลเซอร์พอใจใช่ไหม แต่กลับกันนะครับข้อเสนอของท่านชีคนั้นเขาจะซื้อสโมสรแมนยูแบบ 100% เสร็จสรรพเลยครับและเกลเซอร์ก็ออกไปให้หมดมันทำให้ตระกูลเกลเซอร์และท่านเซอร์จิมนั้น ได้สามารถโก่งราคารวมทีมกันโก่งราคาให้ชีคนั้นซื้อเยอะๆไงอะไรประมาณนี้นะครับความคิดส่วนตัวผมคิดว่าครับผมสงสารท่านชีคนะครับที่เขาต้องเอาเม็ดเงินมหาศาลเพื่อมาซื้อสโมสรแมนยูครับผมเข้าใจว่าแกรักสโมสรแมนยูมากนะและอยากเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูมากแต่ถ้าเกิดว่าแกเอาเงินมาซื้อทั้งหมดเนี่ยแกจะเหลือเงินที่จะบริหารสโมสรแมนยูในอนาคตหรือเปล่าครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอาร์บรามเกลเซอร์นะครับที่เขาไปชมเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชลซีทีมฟุตบอลหญิงนะครับในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่สนามเบมบลีย์นะครับและมีนักข่าวคนหนึ่งไปถามเขาครับว่า อีกนานเท่าไหร่ที่เกลเซอร์นั้นจะขายสโมสรแมนยูสำเร็จนะครับและอัพรามเกลเซอร์นั้นก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะตอบอะไรครับและก็ปฏิเสธไปในการที่จะตอบอีกด้วยและก็รีบเดินกลับไปเลยครับและไม่พูดอะไรเลยนะเรื่องนี้นะโอ้โหมันก็เป็นประเด็นที่เขาก็มาตีความว่า หรือว่าเกลเซอร์เนี่ยมันจะไม่ขายสโมสรแมนยูวะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาคัส rashford นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บและกำลังอยู่ในระหว่างการประเมินโดยเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์จากทีมสโมสรแมนยูนะครับและอาการของมาคัส rashford นั้นคาดว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บตรงที่ขาครับและตอนนี้นะครับทาง rashford ก็อาจจะไม่มีโอกาสที่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศในศึก FA ครับที่สนามเวมบลีย์ที่แมนยูนั้นจะพบกับแมนซิตี้นะครับและเป็นไปได้นะครับที่ทาง eriktenhag นั้นจะส่ง garnacho นั้นลงไปเล่นแทนมาคัส rashford แทนนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าเจ็บขนาดนี้นะ เพอๆ rashford อาจจะไม่เล่นปิดจบซีซั่นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโปเชตติโนกุนซือคนใหม่ของเชลซีนะครับที่สนใจในตัววิกเตอร์โอซิมเฮมและคาดว่าจะเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮมมาร่วมทัพสิงห์บลูในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับแต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าตอนนี้นะครับทางแมนยูไนเต็ดนั้นได้นำหน้าเชลซีไป1ก้าวแล้วครับเพราะว่าทางแมนยูนั้นลุ้นชิงตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับและตัวนักเตะอย่างโอซิมเฮมนั้นก็ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่กำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับโคเบลผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์นะครับแม้จะมีการพูดคุยถึงเกี่ยวกับ อนาคตของ DKR กับแมนยูจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่เตรียมโละนักเตะ5คนนะครับ5คนนี้ก็จะมีฟิลโจนตวนเซเบ อีธานกันเบตออนเดมานี่แล้วก็ชาลีเวลเลนนะครับคาดกันว่า5คนนี้นะทางแมนยูก็จะปล่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละคนนะก็มีอาการบาดเจ็บเอ่ย มีความฟิตไม่พอเอ่ยโดนยืมตัวไปบ้างเอ่ยก็ไม่ได้ติดทีมชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ครับอยู่กับแมนยูก็ไม่มีอนาคตทางแมนยูก็จะปล่อยให้เขาไปเติบโตดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอเล็กตวนเซเบนะครับที่คาดว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะปล่อยตวนเซเบออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เพราะว่าตวนเซเบนั้นไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยูนะครับเนื่องจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บลุมเล้าอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่อยู่กับแมนยูนะครับและตอนนี้ทีมที่สนใจอเล็กตวนเซเบก็คือสโต๊กซิตี้นะครับคาดกันว่าสโต๊กซิตี้จะมาเซ็นสัญญากับตวนเซเบในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเอาตวนเซเบนั้นไปฟื้นฟูอาชีพการค้าแข้งของเขาที่สโต๊กซิตี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่ยังคงสนใจในตัวราบิโอมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสที่กำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสนะครับคาดกันว่านักเตะรายนี้นะครับต้องการที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยและตอนนี้นะครับทางแมนยูก็กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแม็กอลิสเตอร์นะครับที่ตอนนี้มีทีมลิเวอร์พูลทีมแมนยูก็ต่างให้ความสนใจนะครับและตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้นำหน้าไป1ก้าวและในเรื่องการที่จะเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์ แต่ประเด็นก็คือว่าทีมที่เจ้าตัวจะย้ายไปนั้นต้องได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและไม่สามารถที่จะเป็นทีมอื่นใดอย่างแน่นอนเลยนะครับก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่กำลังจะจบ top 4และก็ลุยตั๋วไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของแม็กอลิสเตอร์นั้นจะจบลงทีมใดนะครับระหว่างลิเวอร์พูลหรือแมนยูนั่นเองนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ